เมื่อคืนผมฝันประหลาด
ว่า
ฝันว่างูเลื้อยพาดเข้ามาในเป่า กางเกงพอผมเอามือคำดู ที่แท้ก็งูผมเอง
เมื่อคืนผมก็ฝันประหลาดฝันว่ากระจาดสวดมนต์ แม้กาละมัง ฟังสิน ว่าพระขี้ลิ้วเช็ดหม้อมันไปนั่งหัวล่ออยู่บนดิน
เมื่อคืนผมฝันพี่กล ฝันว่าขี่รถยนต์ เอาขึ้นไปบน เวหา
พอฝันแข่ง
รถยนต์แล้วมันเบรกกันก็ไม่หยุด ไปชนตูดเทวดา
เมื่อคืนผมฝันประหลาดฝันว่าควายผมขาดไปกินข้าวในยุง ผมคว้ากระบองคว้างควายแล้วไปถูกแม่ยายเข้าพุง เมื่อคืนผมฝันชอบพี่กลขวัญว่าขี่รถยนต์ขึ้นไปบนเวหา
อ๋อ
รถยนต์มันเบรกแล้วก็ไม่หยุด
เป็นไง
ไปชนประยุทธ์ในสภา
ขอบคุณน้องชายนะครับ
เมื่อคืนผมฝันแปลกๆฝันว่าตดผมแตกเข้าไปในตูดคนอื่น สะดุ้งตื่นเสียใจ และผมอยากจะได้ ตดคืน
ฝันอะไรเนี่ย
เมื่อคืนผมฝัน
โอ้ย ฝันอยู่นั่นแน่มึงไม่เก็บไว้ฝันวันอื่นเลยหรือไงเนี่ย
นี่หัวกูนะไม่ใช่ระฆังมึงตีทำไมเนี่ย
ก็น้าไม่ให้ผมฝันเลยฝันคนเดียวเลยบ้าหรือเปล่า
เออไม่เก็บไปฝันวันอื่นบ้างเลยหรือไง
เอ๊ะก็คนมันฝันน่ะ